สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ วันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากันเป็นหมู่คณะเลยค่ะ เรามาทำอะไรกันคะ
ทำความดีถวายในหลวงครับ
โอ้โหทุกคนมาด้วยหัวใจนะคะ ในรักในหลวงนั่นเองค่ะ ดิฉันชวนครอบครัว ชวนนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกอบตเพื่อนๆ และชาวบ้านในย่านนี้นะคะ มาร่วมกันทำความดีถวายในหลวง ด้วยการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้นะคะ เราร่วมกันปลูกต้นรวงผึ้งค่ะ 10 ต้นด้วยกันนะคะ ที่สวนป่าสร้อยฟ้า ตำบลทะเลบกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ การปลูกต้นรวงผึ้งในวันนี้นะคะ เรามีแม่กิมเปาโอสุคนธ์ทิพย์นะคะ และนายอำเภอดอนเจดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีภูมิศักดิ์ร่วมเป็นประธานในการปลูกนะคะ แล้วก็มีประชาชนประสงค์นิกรของพระองค์ท่านนะคะ มาร่วมกันปลูกนะคะ ด้วยดวงใจที่รักในหลวงค่ะ
ชวนลูกๆมาปลูกต้นรวงผึ้งทำความดีถวายในหลวงที่สวนป่าสร้อยฟ้า
ผมนำทีมนะครับประกอบด้วยท่านนายกอบตทะเลบกนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ของอำเภอดอนเจดีย์ครับมาร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปลูกต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นประจำพระองค์ของท่านนะครับซึ่งพวกเรามีความปิติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมปลูกป่าและสำคัญคือเราได้เฉลิมฉลองในเนื่องโอกาสในเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
ชิมามาปลูกต้นรวงผึ้งทำความดีถวายในหลวงค่ะ
มาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติครับ รักในหลวง รักโลก สร้างออกซิเจนให้โลกครับ
ท่านผู้ชมคะในอนาคตเนี่ยขับรถมาเจอสวนป่าสร้อยฟ้านะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ ก็จะเห็นดอกรวงผึ้งเหลืองอร่ามตลอดแนวถนนเลยนะคะ และเมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ รายการ Smart Energy ได้ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินนะคะ แปลงวันแม่เราปลูกไม้ป่ากัน พยุงสักทองประดู่ป่ามะค่าโมง ชิงชันกระพี้เขาควายจำปาทองและมะฮอกกานีค่ะ และในส่วนวันพ่อนะคะเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยวันพ่อเราปลูกโซนนี้นะคะ ปลูกยางนานะคะ จากพื้นดินที่แห้งแล้งดินแดงๆนะคะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่สักต้น วันนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้ค่ะ และในทุกๆเดือนนะคะ เราก็จะมีการปลูกต้นไม้ซ่อมนะคะ อย่างต่อเนื่องค่ะ